โรงเรียนป่าไม้อุทิศ 6 ค่ายลูกเสือแก่งซอง ยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียน โรงเรียนป่าไม้อุทิศ 6 ค่ายลูกเสือแก่งซอง ตั้งอยู่หมู่ที่ 9 ตำบลแก่งโสภา อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 2 มีพื้นที่ทั้งหมด 50 ไร่ จัดการศึกษาในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 บุคลากรรวมจำนวน 15 คน บริหารงานโดยนางนุชจรินทร์ราชสูงเนิน ผู้อำนวยการโรงเรียนป่าไม้อุทิศ 6 ค่ายลูกเสือแก่งซอง ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 100 คน โดยแบ่งเป็นนักเรียนชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นอนุบาล 3 จำนวน 14 คน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 53 คน และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 33 คน กิจกรรมของโรงเรียนป่าไม้อุทิศ 6 ค่ายลูกเสือแก่งซอง ในปีการศึกษา 2566 ที่ผ่านมามีดังนี้ครับ กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมวันสถาปนาลูกเสือ กิจกรรมวันสุนทรภู่และวันภาษาไทย กิจกรรมทำบุญถวายเทียนพรรษา กิจกรรมทัศนศึกษา กิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ กิจกรรมวันแม่ กิจกรรมกีฬาสี กิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์ กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือ โครงการสถานศึกษาสีขาว โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย กิจกรรมประชุมผู้ปกครอง ทางคณะครูบุคลากร และนักเรียนทุกคนขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่สละเวลาเพื่อมาร่วมแสดงความยินดีกับท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนป่าไม้อุทิศ 6 ค่ายลูกเสือแก่งซอง นางนุชจรินทร์ราชสูงเนินมาณโอกาสนี้